สวัสดีค่ะ คุณครูอัษฎาพรมีคุณนะคะ หรือครูก้อยนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก้อยจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานบนโลกของเราอ่า เด็กๆหลายคนคงรู้ว่าพลังงานบนโลกของเรามีอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ พลังงานบนโลกของเราอ่า มาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เรารู้จักมีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆเคยเห็นรูปภาพนี้ไหมคะ รูปภาพนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า นักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร งั้นเราไปดูกันค่ะ พลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราจะมีอยู่หลายรูปแบบเลยนะคะ รูปแบบที่หนึ่งคือเราเรียกว่าพลังงานกล อ่า พลังงานกลคือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ อ่า พลังงานกลนี้ก็ได้แก่พวกอะไรบ้าง เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เครื่องซักผ้า อ่า เครื่องปั่นผลไม้นั่นเอง สอง พลังงานแสง พลังงานแสงนี้ได้มาจากดวงอาทิตย์ อ่า คือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ พลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็ให้พลังงานอะไรบ้าง มีใครรู้บ้างเอ่ย ก็ให้พลังงานแสง ให้พลังงานความร้อนใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปพลังงานเสียง พลังงานเสียงคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ อ่า การสั่นสะเทือนของวัตถุทำให้เกิดเสียงนั่นเอง และพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าคือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าพลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะคือหนึ่งพลังงานกล สองพลังงานแสง สามพลังงานเสียง และสี่พลังงานไฟฟ้า มาดูว่า เอ่อ พลังงานแต่ละพลังงานนะคะ จะเปลี่ยนรูปพลังงานอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่ง มาดูกัน อ่า เด็กๆคิดว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร กาน้ำร้อนใช่ไหมคะ อ่า กาน้ำร้อนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็คือจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนก็คือทำให้น้ำในกาเนี่ยเดือดนะคะ ต่อไปโคมไฟ อ่า โคมไฟเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงทำให้หลอดไฟเนี่ยเกิดความสว่างขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าวิทยุ วิทยุ อ่า เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง ทำให้วิทยุเกิดเสียงขึ้นนั่นเอง อันนี้คือแผงเซลล์สุริยะ อ่า แผงเซลล์สุริยะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เครื่องคิดเลข อ่า ภายในเครื่องคิดเลขของเราจะมีเซลล์สุริยะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ภายใน จึงสามารถเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาไปดูคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้จะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนั่นเอง มาดูว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้คือพลังงานไฟฟ้าจากเตารีด จะเปลี่ยนพลังงานฟ้าให้พลังงานความร้อนนั่นเอง อันนี้คือเครื่องซักผ้า อ่า เป็นพลังงานกลนะคะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล โคมไฟ พลังงานไฟฟ้านะคะ เปลี่ยนพลังงานฟ้าเป็นพลังงานแสงนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่า แผงเซลล์สุริยะใช่ไหมคะ อ่า เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง อ่ะจบไปแล้วนะคะ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานนั่นเอง อ่ะต่อมาเรามารู้จัก นอกจาก พลังงานรูปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงาน อื่นได้แล้ว มันสามารถเปลี่ยนเป็นมากกว่าหนึ่งพลังงานได้นะคะอ่ะเรามาดูว่าจะมี อะไรบ้าง พลังงานรูปหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่าหนึ่งพลังงานได้แก่หลอดไฟ เด็กๆคิดว่าหลอดไฟสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้บ้างอ่ะมาดูกันนะคะ หลอดไฟสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็น พลังงานแสงและก็พลังงานความร้อนนั่นเอง ซึ่ง จะทำให้หลอดไฟของเรามีแสงสว่าง และเมื่อเปิดนานๆหลอดไฟของเราก็จะเกิดความร้อนอ่าเด็กๆเคยสังเกตไหมคะเวลาลูกไก่อ่าลูกไก่ตัวเล็กๆที่มันฟักออกจากไข่แล้ว อ่ะเขาก็จะนำ หลอดไฟไปแขวนไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้ไก่เกิดความอบอุ่นเพราะว่าหลอดไฟเมื่อเปิดนานๆแล้วมันจะเกิดความร้อนนั่นเองอ่า ต่อไปโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กของเรา จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานแสง พลังงานกล พลังงานความร้อนและ พลังงานเสียงนั่นเอง ซึ่งทำให้โน้ตบุ๊กมีภาพและเสียง และในขณะที่ใช้งานมอเตอร์ของใบพัด มันก็จะหมุนเพื่อที่จะ ระบายความร้อนออกจากโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ อันนี้คือเครื่องเป่าผม เครื่องเป่าผมของเราจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล พลังงานความร้อน ทำให้มอเตอร์ของเครื่องหมุนเนี่ย เกิดความร้อนขึ้นนั่นเอง อ่ะ จากภาพ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนเมื่อกี้คือก้อยถามไปแล้ว นักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่า เด็กๆรู้คำตอบหรือยัง และสามารถเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร อันนี้คือเด็กๆเห็นไหมคะ กังหันใช่ไหมคะ อ่า กังหันลม แผงเซลล์สุริยะ อ่า มาดูว่ามันสามารถเปลี่ยนพลังงานได้อย่างไร พลังงานลม พลังงานลมเกิดจากพลังงานกล โดยใบพัดของกังหันลมเนี่ย มันจะติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเอง เมื่อกังหันลมเกิดการหมุน อ่า หมุน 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 มันก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ อ่า อันนี้คือพลังงานลม ต่อไปพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์เกิดจากแสงของดวงอาทิตย์ตกลงมาที่เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งมีสารกึ่งตัวนำ ดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้านะคะ อ่า เด็กๆได้รู้ไปแล้วว่าการเปลี่ยนพลังงานบนโลกของเรามีพลังงานอะไรบ้างที่เราเรียนไป ดังนั้นให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนของเรานะคะ อ่า วันนี้ครูก้อยก็ขอจบการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ